สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้คอนเทนต์ในคราวนี้คือ พระเครื่องที่มีอนาคตและเก็บได้เลยชุดที่ 2 ชุดที่ 2 นะครับคราวที่แล้วผมทำชุดที่ 1 ไปเดี๋ยวจะแปะไว้แถวนี้นะครับ ครับก็ผมรวบรวมจากประสบการณ์ผมมากกว่า 30 ปีนะครับ ในการสะสมพระเครื่องมาในฐานะประชาชนที่เป็นคนสะสมพระเครื่องแล้วกลายมาเป็นคนขายพระเครื่องบางคนก็เรียกผมเป็นเซียนพระก็อาจจะเก่งขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ นะครับ ดังนั้นผมเป็นทั้งผู้ใช้พระมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนขายพระในปัจจุบัน นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ย นอกจากประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับการลองผิดลองถูกนะครับและการวิเคราะห์แบบ ในเชิงนักวิชาการก็แล้วกันนะครับ นะฮะผมวิเคราะห์จากหลายปัจจัยครับเช่น1นะครับเก็บแล้วมีมูลค่าเพิ่ม2ที่สำคัญคือประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์และปาฏิหาริย์ที่เชื่อถือได้ ใส่คุ้มของได้เลยนะครับ3นะครับไม่มีการปั่นกระแสนะครับหรือสต็อก หรือตุนเพื่อที่จะทำให้พระองค์นั้นมีชื่อเสียงแล้วเอาออกมาขายไม่มีนะครับผมอาจจะมีพระแค่องค์2องค์ที่ผมบอกท่านมาเพราะผมก็สะสมเองนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่านจะเชื่อหรือเปล่านะชุดที่2นี้เราเริ่มกันเลยนะครับ นะไม่เคยจะดังนะครับ องค์ที่1นะครับคือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ผมจะขยายความไปด้วยของทุกองค์ที่ผมบอกนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยเป็นพระสายภาคตะวันออกนะครับ และลูกศิษย์สายภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับแล้วก็นับถือ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อย่างมากนะครับทำให้ตั้งแต่อดีตนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะพระหลวงปู่ทิมนะครับราคาดีตลอดนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแต่ที่สำคัญก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ แต่มาสัก 4-5 ปีหลังเนี่ยมันก็ทรงๆแล้วขึ้นทีละนิดแล้วก็อยู่กับที่แต่มันโดดขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะไม่ลงนะครับ มีแต่ค่อยๆซึมขึ้น นะจริงอยู่ราคามันค่อนข้างอิ่มตัวครับแต่มันจะอิ่มตัวอยู่แค่นี้แล้วมันจะไม่ลงละนะครับ กับเพิ่มนิดหน่อยแล้วจะค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ หลวงปู่ทิมเก็บได้เลยครับประสบการณ์ดีมากนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่เก่งและขมังเวทมากได้รับการยอมรับจาก ลูกศิษย์ลูกหาสายภาคตะวันออกนะครับจึงเป็นพระองค์หนึ่งนะครับเก็บได้ทุกพิมพ์อยู่ที่ท่านจะเลือกนะฮะทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับอยู่ที่ท่านจะเลือกที่จะเก็บตามกำลังทรัพย์ของท่านนะครับองค์ที่2นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นพระที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เป็นพระ แนวทางเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแต่ราคาเนี่ย จะซอฟลงมากว่านะครับแต่ประสบการณ์ แคล้วคลาดมหาอุกงบัญชาตรีนะครับแคล้วคลาดจากพยานภัยอันตราย เดินทางขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะครับหลวงปู่ทิมเชื่อถือได้เลยนะครับ ได้รับการยอมรับว่าสุดยอดประสบการณ์อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระที่เก็บได้ทุกพิมพ์แต่ขอให้ท่านหลวงพ่อนะครับองค์ที่3 นะครับทุกวันนี้แรง แรงแบบเงียบๆแต่คนที่รู้จักท่านและสะสมท่านจะรู้ว่าแรงค่อนข้างแรงขึ้นในช่วงเวลานี้คือหลวงปู่ดูวัดสแกนั่นเองนะครับตอนนี้ทุกรุ่นทุกพิมพ์ของหลวงปู่ดูวัดสแกขึ้นตลอดแต่ขึ้นอย่างเงียบๆแล้วขึ้นโดยไม่ต้องปั่นกระแสนะครับไม่ต้องปั่นครับคือสายลูกศิษย์ที่นับถือเนี่ยนะครับ เขาเก็บกันตลอดนะครับพอเขาเก็บมากๆราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นแบบเงียบๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วขึ้นค่อนข้างกราฟค่อนข้างชันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลวงปู่ดูนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับแล้วหลวงปู่ดูเนี่ยนะครับก็ เป็นพระที่เชื่อถือได้ในเรื่องประสบการณ์และปาฏิหาริย์นะครับ ตลอดจนถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่คนรุ่น คุณพ่อผมหรือรุ่นคุณอาก็พอคุณลุงผมเนี่ยทันท่านหมดนะครับหลวงปู่ดูได้รับการยอมรับนะครับ หลวงปู่ดูเนี่ย ได้รับ การ สืบทอดเรื่องเล่ากันมานะครับว่าท่านผูกพันกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับและท่านก็ได้รับความผูกพัน กับเทพก็คือพระพรหมนะครับเพราะฉะนั้น นะครับท่านมักจะสร้างหลวงปู่ทวดหรือพิมพ์หลวงปู่ทวดหรือ พระพรหมสีหน้านะครับก็มาเป็นสายของท่านเช่นกันนะครับแล้วก็ ทราบมาว่าท่านสามารถมีฌานถึงหลวงปู่ทวดได้นะครับเสมือนหนึ่งว่าเป็นองค์เดียวกันเขาพูดกันมาอย่างนั้น ผมก็เชื่อเช่นนั้นนะครับนะฮะ หลวงปู่ทวดที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูก็เสมือนหนึ่งว่าหลวงปู่ทวด อยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นสายเนี้ย ค่อนข้างแรงในเวลานี้และจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์ขอให้ท่านหลวงปู่ดูวัดสแกเก็บได้เลยนะครับ องค์ที่3นะครับ ที่ผมเชื่อได้สนิทใจนะครับ ก็คือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ สายนี้สายจริงผมเคยเล่า ไปคลิปก่อนๆถ้าเป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของผมจะรู้จัก หลวงพ่อเอียจากผมนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเอีย กับลุงผมแล้วก็พ่อผมก็รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเคยเล่าก็ซ้ำอีกนะครับเพราะว่าท่านตอนที่ลงมากรุงเทพ จะมีบางหลายๆครั้งแล้วกันที่ก็จะมาพักแรมที่ร้านตัดผมของลุงผมคือร้านตัดผมประดิษฐ์อยู่แถวเจริญกรุงตรงข้ามไปรษณีย์กลาง นะครับท่านก็จะมาปรงผมที่ร้านตัดผมของลุงผมนี่เองนะครับร้านประดิษฐ์ปัจจุบันไม่มีแล้วเคยเล่าไปถ้า FC ประจำจะรู้นะครับ แล้วก็พระที่เตี่ยผม ได้จากหลวงปู่ หลวงพ่อเอียนะครับจะรับกับมือทุกองค์ตอนนี้ทุกพิมพ์ก็หมดแล้วครับเหลือองค์เดียวที่ให้ภรรยาผมใช้อยู่ก็ถูกแบ่งไปหมดนะครับหลวงพ่อเอียเก่งทุกเรื่องนะครับและยิ่งประสบการณ์โดนยิงหงายท้องเลยไม่เข้านะครับเหรียญหลวง พ่อเอียวัดบ้านด่านพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายหรือทุกชนิดของหลวงปู่พ่อเอียนะครับ สุดยอดนะครับและอีกอย่างท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าเชื่อถือได้ทางด้านเวทมนต์คาถา และกสิณต่างๆนะครับหลวงพ่อเอียเก็บได้เลยนะครับเมื่อ 4-5 ปีก่อนค่อนข้างจะแรงตอนนี้ก็นิ่งแล้ว แต่นิ่งก็ทรงไม่ลงนะครับแล้วก็จะมีอนาคตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นพระอีกหนึ่งองค์ที่ผมห้อยเดี่ยวได้สบายใจขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ได้ทั่วท่องเที่ยวได้ทั่วไทยเลยนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านต้องเป็นรุ่นเป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับและองค์สุดท้ายนะครับคือท่านเจ้าคุณนรรัตน์ นะครับท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะครับ ถ้าเรื่องประสบการณ์และปาฏิหาริย์สุดยอดน้องๆสมเด็จเลยนะครับเพราะท่านปลุกเสกด้วยพระคาถาชินบัญชรแล้วท่านปลุกเสกด้วยวิธีการอธิษฐานจิต บางรุ่นบางพิมพ์ท่านอธิษฐานแค่ไม่กี่นาทีนะครับใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับแล้วประสบการณ์ที่ได้ยินจากคนรุ่นเก่าๆนะรุ่นอาซิม อาม่าอากงนะครับเชื่อถือได้นะฮะอยู่วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพนี่เองนะครับ แต่จุดอ่อนของพระท่านเจ้าคุณนรรัตน์คือพระเนี่ยราคาแทบไม่ขึ้นเลยจาก 20 ปีที่แล้วมาถึงวันนี้ราคาแทบไม่ค่อยขึ้นเลยคือจริงๆแล้วพอจะขึ้นก็มีการเทออกมามันก็เลยลงมาอย่างเก่าพอจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นหน่อยก็โดนเทลงมาฮะมันก็เลยทำให้ราคาทรงๆตลอดไม่ขึ้นมากนะครับแต่ไม่ลงครับ นะครับแต่ไม่ลง ไม่ตกแต่ไม่ค่อยขึ้นขึ้นช้ามากแต่ไม่ลงแต่ที่แน่ๆประสบการณ์สุดยอดนะครับ นะฮะทุกรุ่นทุกพิมพ์ที่เจ้าคุณนรรัตน์ปลุกเสกนะครับใช้ได้ผลเก็บได้เลยประสบการณ์สุดยอดนะครับอย่างที่บอกให้จุดอ่อนคือราคาไม่ค่อยขึ้นแต่มันไม่ลงไงมันก็ยังเป็นทรัพย์สินได้นะครับเลือกเก็บสวยๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีงบประมาณน้อยก็เอาแบบหย่อนสวยราคาจะถูกเลยนะครับแต่ถ้าเอามาใช้สุดยอดนะครับเพราะนั้นก็จะเป็น5องค์นะครับที่ผมเอามาบอกกับ FC ทุกท่านในชุดที่2นะครับสวัสดีนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่1นะครับ2หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค3หลวงปู่ดูวัดสแก4หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านและ5ท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะครับ5องค์นี้เป็นชุดที่2ที่ผมแนะนำให้เก็บมีอนาคตพุทธคุณสุดยอดคะแนนรวม ถือว่าสอบผ่านแบบไว้ใจใช้งานได้เลยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับและคอยติดตามในชุดที่3ในอีกไม่นานนี้นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ เฮงๆรวยๆกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากเจาะลึกกับผมกดเป็น FC แฟนพันธุ์แท้นะครับเดือนละ250 บาทท่านจะได้เจาะลึกลึกกว่านี้อีกนะครับ สวัสดีครับ